สวัสดี ผู้ฟังธรรมทุกท่าน วันนี้เรามาพิจารณาเรื่องของอวิชชา คำนี้เป็นคำที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าเป็นรากเหง้าแห่งทุกข์ทั้งปวง อวิชชา แปลว่า ความไม่รู้ ไม่รู้ตามความเป็นจริง ไม่รู้ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่รู้ว่า ความสุข ความทุกข์ ก็ล้วนชั่วคราว ไม่เที่ยงแท้ อวิชชาคือความมืดในใจ ที่ทำให้เราหลง ยึด และติด หลงคิดว่าตัวเรา ของเรา เป็นของจริง ทั้งที่แท้แล้วสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนไม่เที่ยง ไม่มีตัวตนถาวร เพราะอวิชชาเราจึงมีตัณหา เพราะอวิชชาเราจึงยึดมั่นถือมั่น และเพราะอวิชชาเราจึงเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสาร พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เมื่อยังมีอวิชชาย่อมมีการเกิด เมื่อยังมีการเกิดย่อมมีความแก่ ความเจ็บ และความตาย แต่เมื่อใดที่อวิชชาดับไป ความรู้แจ้งย่อมเกิดขึ้น เหมือนแสงอาทิตย์ที่ส่องเข้ามาขับไล่ความมืด ปัญญาจึงเป็นแสงสว่างของใจ เป็นแสงแห่งการรู้แจ้ง เห็นความจริงของชีวิต ผู้มีปัญญาย่อมไม่หลงในสิ่งชั่วคราว ไม่ยึดมั่น และไม่ทุกข์ ดังนั้น การภาวนา การฟังธรรม การเจริญสติ ล้วนเป็นหนทางที่จะทำให้อวิชชาค่อยๆ จางคลาย และเปลี่ยนเป็นวิชชา คือความรู้แจ้งตามจริง ขอให้ทุกท่านพิจารณาเถิด ว่าในแต่ละขณะของชีวิต เรากำลังรู้หรือกำลังหลง เมื่อรู้ทัน ความหลงจะค่อยๆ ดับไป และแสงแห่งธรรมจะส่องเข้ามาในใจของเรา ขอความสว่างแห่งธรรมจงเกิดขึ้นในใจของทุกท่าน สาธุ